เมียน้อยก็ท้องอีกว่าติได้ผู้หญิงผู้ชายล่ะบัดนี้
แม่ทอง ผมก็เลยเพิ่งไปเอ็นเตอร์เช้าอยู่สามเดือนนึง
กำลังได้สามเดือนมาครับมื้อนี้สิมาเมือง วิถีชีวิตของคนขับสามล้อช่วงหน้าฝนกันครับ
โอ้ยด่าฝนกันจังซี่ละ
เออ เป็นไงครับหน้าฝน
แย่แย่แย่
คือสิว่าแย่ครับ
ฝนตกลำบากแล้วตากฝนอยู่นี่
ผู้โดยสารบ่ขึ้นรถบ่
ผู้โดยสารก็เงียบ
อ้าว
ไปยังไงมากในเบิดบุญนี่
บ่มีคนตี โอ้เฮ็ดหยังนี่ครับนี่
กลางเต็นท์
ฮะกางเต็นท์กันฝนผู้โดยสาร
งาน
โอ้ใส่เสื้อกอฟางผ่านนี่
มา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 ไปผู้โดยสารก็ไปใส่เบิดบุญนี่
โอ้มัดดีๆนี่ยามเขาขึ้นรถมันจังบ่เปียกนี่ฟังนี่บ่มัดตัวนี่ฟังคนขึ้นนี่บ่มัดตัวนี่
บ่
อ๋อฟังนี่บ่ต้องมัด
เอออันตรายผู้โดยสารเลย
เอ้าขับไปมันก็สิบ่เปียกบ่บัดนี้
บ่เปียกทำนี่ละ
ฮะ คนขับเปียกบ่เปียกบ่ย่ำย่ำแลนรถแลน
คนขับเปียกบ่เป็นหยัง ว่าแต่ผู้โดยสารบ่เปียกเสียสละ
บ่เป็นหยัง โอ้ว่าถ้าได้เงินว่าถ้าผู้โดยสารบ่เปียกโอ้ยดูแลผู้โดยสารเท่าชีวิตเลยตัวนี้
ดูดีดูดี
โอ้ต้องเฮ็ดพวกอย่างดีเลยตัวนี้
อย่างดีเนาะ
เออ นี่ย่ำย่ำย่ำเขาขึ้นนี่นี่มันก็เปียกมันย่อยลงเลยมันเปียกเลยนี่
ฮะ เปียกกับเตี้ยนี่เพิ่นนี่บ่ยากเด้อน่ะ
อ๋อเปียกก็เช็ดให้เพิ่นใส่ โอ้บริการดูแลอย่างดีเลยมาขึ้นรถให้เพิ่นแหน่เด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ
เออ เพิ่นก็ตกเพิ่นก็ทำความสะอาดรถรอผู้โดยสาร โอ้ยจะแม่นลำบากหน้าฝนเนาะสามล้อลำบากว่าหน้าฝนนี่
ประมาณนี้แหละครับ
อืมลำบากอยู่ติ
บ่ลำบากก็บ่ได้กิน
โอ้แน่มึงเด้อกว่าสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละอันนี้เขาพี่น้องเอ้ย
ในอีส่งลูกเรียนในอีกาเต้าห้องโอ้
เออไหนสิ หลายค่าใช้จ่ายหลาย
ไป
การทำงานชีวิตอยู่ในกรุงเทพนี่บ่ได้ อ่าสวยหรูคือที่เห็นเด้ครับนี่
บ่ได้ลุกก็เห็นเลย
เออกว่าสิได้เงินแต่ละบาทมานี่ ได้มากอะ
บ่เหลือดอก
เออรัวเลียแม่นเนาะได้ได้เท่าไรก็เบิดเท่านั้นติ ค่าใช้จ่ายหลายบ่ป้า
เออแจ้งหลาย
อืมจะค่าห้องจะค่าลูกเรียนจะค่ากิน
เมีย เมียอีก เมียกับสองคนเนาะ
นะเมียสองคน
เออ
เอ้าเมียสองคนสมมุติว่าเงินเดือนในคนละสามหมื่นสองคนมันก็ตกหกหมื่นเจ้าอีกสามหมื่นก็เป็นคนละเก้าหมื่นผู้ตัวมันสิน้อยบ่นั่นน่ะ
เห็นงานผู้เดียวเมียเมียน้อยบ่ได้เห็นงานเห็นแต่เมียหลวงเมียเมียน้อยท้อง
โอ้เมียน้อยท้องโอ้เจ้าคือหมานแท้คือบ่หาให้ข่อยนำแหน่จังเปียงล่ะ
โอ้ยมันแพ้มันมันแนวผู้นี้มันหายกันบ่ได้ดอกมันแพ้มัน
หือ มันหมานไผหมานมัน โอ้ที่ว่าเงินบ่พอใช้นี่มันบ่แม่นเรียนขับรถแล้วนี่ มันไปอย่างอื่นแล้วนี่ข่อยว่านี่
มันแพ้มันมัน้
โอ เมียน้อยก็ท้องอีกว่าติได้ผู้หญิงผู้ชายล่ะบัดนี้
ไม่ท้อง
เอ๊ะ
ผมก็เลยเพิ่งไปเอ็นเตอร์เช้าอยู่สามเดือนนึง
กำลังได้สามเดือนนึง
เออ
โอ้เอาเอาดูแลกันไปป๋าเอ้ย บันห้องนี่มันอยู่คนละห้องหรืออยู่ยังไง
อยู่นำกันเดี๋ยว
อยู่นำกันโอ้ใส่เมืองพาเหมือนแขวนแขวนพาอีหยังคือ คือหมานแท้เดี๋ยวนี้ เอ โอ้ผุดเรามีสีหนวดเรามีอันนี้โอ้แมนอยู่สิไปหาหนวดหาเนื้อมาใส่คือเพิ่นล่ะ
เออ นี่ละ
เพื่อหมานคือเพิ่นอ่านี่เรามาขึ้นรถให้เพิ่นในเด้อนี่ เออลูกเพิ่นหลายเมียเพิ่นหลาย เออพ่อเพิ่นได้เงินไปไอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเพิ่น เออฝนกระตกแล้วลำบากครับโอ
บาก้ว่า
ครับ
นี่ละจะเจอว่าจะเอาหลายคนหลายวัน
เอออย่าจือ
ฝนตกก็บ่ได้เศร้า
อ้าวฝากถึงยังถึง เอฟ ซี นะเอา
เอาฝากถึงเก็บที่เด้อครับเออกดไลค์กดแชร์นะ
อ่า
ลำบากเมียหลายคนลูกกระท้องน้อยๆ
อืม อ่าฝากไว้แค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลูกสามคน